เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
HONDA HR-V รุ่นท็อปสุดเข้าใหม่ 1 คันนะครับ และคันนี้เลขไมล์น้อยมากครับ เพียงแค่ 40,000 กิโลเองครับ ถ้าใครมองหารุ่นนี้โฉมนี้นะครับ วันนี้รีบมาจัดเลยนะครับ คันนี้นะครับผมเป็นเจ้า HONDA HR-V นะครับ รถปี 2019 ครับ เป็นรุ่น 1.8 EL ท็อปสุดแล้วนะครับ เลขไมล์แท้เพียงแค่ 40,000 กิโลเองครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ เป็นตัวหน้าใหม่ minor change นะครับ ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดง1,60,000แพงมากครับ เป็นมือ 2 วันนี้ผมขายเพียงแค่ 525,000 บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 9,000 บาทเองครับ และคันนี้นะครับสามารถผ่อนได้ยาว84งวดนะครับ ถ้าใครชอบสนใจรีบมาจัดเลยนะครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟ Full LED Daytime Running Light นะครับโคมไฟเดิมจากโรงงานดีไซน์สวยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมหน้าใหม่ minor change สวยมากครับ ด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับไฟตัดหมอก 2 จุดเดิมจากโรงงานเลยครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กลายใหม่นะครับผมเป็นล้อแม็กของ R Racing นะครับเพื่อนๆ สเปคยางเนี่ย245/45 R18 นะครับ และคันนี้นะครับมาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อด้วยครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรก LED นะครับโคมเดิมจากโรงงานดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ ด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องมองด้านหลังนะครับพร้อมชุดแต่งโครเมียมนะครับ ด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดเดิมจากโรงงานเลยครับ พามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับเป็นเบาะนั่ง 2 แถวตอนนะครับนั่งได้ 5 คนนะครับที่สำคัญเนี่ยภายในสวยสูงโปร่งโล่งสบายนะครับ ด้านหลังสุดเนี่ยมาพร้อมกับช่องวางของครับค่อนข้างใหญ่เลยครับเพื่อนๆ และตัวนี้นะครับมาพร้อมกับพรม 3D เข้ารูปรอบคันเลยนะครับ ต่อมานะครับลองส่องโครงสร้างด้านบนนะครับน็อตยึดฝาโปรงท้ายเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับผมชัดเจนนะครับ ซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับ รอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวครบถ้วนหมดนะครับ ลองส่องรอยถลักด้านขวานะครับเห็นไหมรอยเหล็กพับเม็ดอาร์คซีลกาวครบนะครับรถคันนี้รับประกันอีกครั้งว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้เลยครับพามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆภายในคันนี้เนี่ยสภาพเนี่ยใหม่มากสวยมากครับที่สำคัญเนี่ยเป็นสี two-tone นะครับลองส่องเลขไมล์เลยนะครับเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 40,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function นะครับมาพร้อมกับ cruise control airbag 1ใบนะครับมาที่คอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับมีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธกล้องมองหลังนะครับแอร์ด้านล่างมาพร้อมกับแอร์ออโต้ดีไซน์สวยใช้งานง่ายนะครับและคันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮนะครับตัวเบาะคันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับตัวเบาะเป็นสีดำทรงสปอร์ตนะครับผมย้ำอีกครั้งว่าภายในสวยมากใหม่มากครับห้องโดยสารด้านหลังคันนี้นะครับก็กว้างขวางมากนะครับย้ำอีกครั้งว่าภายในเป็นเบาะนั่ง 2 แถวตอนนะครับ ภายในสวยเป็นสี two-tone นะครับ ถ้าใครมองหา Honda HR-V นะครับ คันนี้รุ่นท็อปสุดนะครับ 1.8 EL ราคาถูกไม่แพงเลยครับ โครงสร้างรอบคันนะครับ ก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับ ลองส่องด้านหลังกันต่อนะครับเพื่อนๆ โครงสร้างเดิมหมดนะครับ รถคันนี้ไม่มีการชนดัดแปลงมานะครับ ถ้าใครมองหารถบ้านมือเดียวหน้าใหม่ไม่เชนซื้อคันนี้ไปตอบโจทย์เลยครับ รอยเม็ดอาร์คด้านขวานะครับก็เดิมหมดจากโรงงานเหมือนกันนะครับ ไม่มีการชนหรือว่าเก็บสีมานะครับ ลองส่องด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆ ประตูทั้ง 4 บานนะครับเดิมหมดจากโรงงานรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานราคาไม่แพงด้วยครับ ภายในคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากครับที่สำคัญเนี่ยเป็นสี two-tone นะครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับพวงมาลัย power multi function cruise control นะครับที่สำคัญนะครับผมราคาคันนี้ 525,000 บาท ถ้าใครชอบจัดเลยนะครับ คันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,800 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ i-VTEC ประหยัดมากขับขี่ดีมากนะครับและโครงสร้างรอบคันถ่ายกันเลยนะครับน็อตยึดฝาโปรงด้านหน้านะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับ มาที่ซุ้มหัวโช้คด้านขวานะครับ รอยซีลกาว รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ไหลมาที่คานด้านหน้านะครับ เห็นไหม รอยหัวน็อต รอยพลาสติกทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายครับเพื่อนๆ รอยซีลกาวเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ผมไปที่น็อตยึดฝาโปรงด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับ คันนี้รับประกันอีกครั้งว่าโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับ ฝาโปรงครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบสติ๊กเกอร์มอกแผ่นความร้อนอยู่ครบหมดนะครับ ถ้าใครชอบโฉมนี้สีนี้จัดเลยนะครับ สรุปเลยนะครับผมกับเจ้า Honda HR-V คันนี้นะครับ รถปี 2019 ครับ เป็นรุ่น 1.8 EL ท็อปสุดแล้วนะครับ เลขไมล์แท้เพียงแค่ 40,000 กิโลเองครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นตัวหน้าใหม่ minor change นะครับเพื่อนๆออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับ ราคาออกใหม่ป้ายแดงครับ1,60,000แพงมากครับ เป็นมือ 2 วันนี้ผมขายเพียงแค่ 525,000 บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเองครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย คันนี้นะครับสามารถผ่อนได้ยาว84งวด ถ้าใครชอบรีบมาจัดครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างครับ ไม่พอนะ เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับ และคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้ครับ เครื่องเกียร์นานสูงสุด 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับ ถ้าใครชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ